ก็มาทำพัดลมว่าพัดลมตัวนี้เกิดจากอะไรทำไมมันหมุนช้าจังเนาะ นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะแกะใบออกมา ตอนที่เรา หมุนใบอย่างนี้มันก็จะฝืดเนาะทุกท่านมันเป็นกับบูท เดี๋ยวเราก็จะเอาใบออกมาเนาะ ว่าพัดลมนี้เป็นกับอะไรเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนที่เราจะเปลี่ยน capacitor เราก็จะหมุนออกมาเนาะ ใบ หมุนออกมา ก็โยนไปเลยดิโยนไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเราหมุนใบนี้ออกมาเนี่ยมันลื่นนะมันลื่นอย่างเงี้ย ก็ถือว่ามันเป็นกับ
ยอด
capacitor ที่เราบอกเมื่อกี้ นะครับผมถ้าตัวนี้มันหมุนมันลื่นอย่างเงี้ย ให้ FC เตรียมเปลี่ยนตัวนี้ได้เปลี่ยนตัวนี้อย่างเดียวพอ ถ้าตัวนี้หมุนนะ ให้เปลี่ยนตัวนี้อย่างเดียวถ้าหากว่าตัวนี้หมุนแล้วมันไม่ยอมไป เปลี่ยนสัก10ตัวมันก็ไม่มีความเร็วเกิดขึ้นนะครับผมนี่แนะนำให้กับ FC ให้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะนะครับผม แล้วก็วิธีเปิดล้างก็ต้องพยายามเปิดตูดมันล้างด้วยนะตูดพัดลมไม่ใช่ตูดคนหรอกเนาะ
นั่น
ตูดพัดลมไม่ใช่ตูดนี่พัดลมนี้
เอ้าเอ้า
ตูด
เอ้าเอ้าตูดพัดลม
ตูดพัดลม
โอ้ยนึกว่าตูดคน
แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ เดี๋ยวก็เร็วแล้วนะครับนี่คือ พัดลมก็มีกันแค่นี้นะครับผม
สรุปแล้วตัวนี้ไม่หมุน
ตัวนี้มันฝืด
ถ้าไม่หมุน
หมุนถ้ามันลื่นอย่างนี้ไม่หมุนก็เป็นกับตัวนี้
อ๋อ
เป็นกับตัวนี้นะทุกท่าน นะครับ
ถ้าตัวนี้
ถ้าตัวนี้ฝืด
ฝืด
ต้องนำมาหาหมอ
ก็เปลี่ยนตัวนี้เลยเนาะ
ต้องเอามาหาหมอนง
อ๋อเปลี่ยนตัวนี้ทิ้งเลย
ใช่เปลี่ยนทิ้งเลย
โดยเฉพาะที่ใครอยากจะซ่อมเองเนาะ
อยากจะซ่อมเองต้องเปลี่ยน ตัวนี้อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนออก
ถ้าตัวนี้ไม่หมุน อ๋อ
มันจะต้องมีตัวเปลี่ยนตัวนี้คือ บูท เปลี่ยนแค่ตัวนี้ก็ได้ เราต้องเอามาลูบดูก่อนว่าพัดลม ช่วงตำแหน่งที่ เหล็กตัวนี้กับตัวนี้มันสึกหรือเปล่า เหล็กอ่ะถ้ามันสึกเป็นหลุมนี่สึกตัวนี้เป็นหลุมอ่ะ เปลี่ยนตัวนี้ก็ไม่หาย เราต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยและตัวนี้ด้วย นะครับผมเอามือลูบอย่างเงี้ยมันรู้แล้วว่าเอ้ย ไอ้แกนตัวเนี้ยมันเป็นหลุมอ่ะมันสะดุดมือนะมันสะดุดเล็บเนี่ยเอาเล็บขูดๆมางี้ก็ได้นะฮะมันสะดุด ถ้ามันสะดุดก็ถือว่าไอ้บูทตัวนี้มันเข้าไปอ่ะมันจะหลวมเนาะเนี่ยมันหลวมเหมือนกับที่อยู่ตรงหัวนี่แหละเนี่ยหลวมอย่างนี้เนี่ยหลวมอย่างนี้ คอกแคกคอกแคก ใส่เข้าไปเดี๋ยวก็จะดังคอกแคกคอกแคกเออพัดลมฉันทำไมมันดังวะ นะครับผมเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บมาเนี่ยหายทันทีเลย เปลี่ยนตัวนี้และเปลี่ยนตัวนี้ ถ้าราคาเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้ด้วยและตัวนี้ด้วยอยู่ในเกณฑ์ เพราะตัวนี้ด้วยและก็ตัวนี้ด้วย3อย่างอยู่ประมาณ350 บาท 350 บาท นะครับ โอเคไหม ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับนงดอนเมืองและบุญหลงมาแล้ว นะครับผมแล้วก็ท่านแปร008ด้วยฝากด้วยนะครับ ช่องเล็กๆนะครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรกินก็ทำคลิป มอกๆแม่ๆเนาะนะครับผม โอเคครับ ก็ตามไปดู นี่ร้านของเราก็มีอยู่แค่ตรงนี้ นะครับผมที่ตลาดลาวตลาดฝั่งโขงฝากเพื่อนๆ search เข้าไปดูได้เลยครับผมที่ช่อง YouTube หรือไม่ก็ ช่อง เพจ นง Channel ไปก็เจอเลยค้นหา นี่ครับผมสวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็ไปซื้ออะไรพัดลมมาเพื่อนนี่ก็เป็นแกนของพัดลมนะครับเป็นแกนของพัดลมทีนี้เขาเรียกว่า capacitor speed ความเร็วนะครับผมมันมี 1.5 และ 2 ไมโคร 1.5 2 ไมโคร นี่ก็ตัวดึงให้มันส่ายทุกท่านนี่เขาเรียกว่าสลับ ดึงส่ายนี่เป็นลูกปืนนะครับผมเป็นลูกปืนโอเค อันนี้เขาเรียกบูท บูทพลาสติกทุกท่าน อันนี้เขาเรียก double tie รองแกนรองบูทรองแกนนะครับผมก็มีกันแค่นี้
นี่
นี่
ตัวนี้
capacitor
ทำหน้าที่อะไรตัวนี้
ก็ทำหน้าที่ไอ้ speed ความเร็วถ้าหากว่าตัวนี้เสื่อมพัดลมก็จะวิ่งช้าถ้าเราใส่ตัวนี้ไปก็จะ
อ๋อ
speed เร็วปุ๊บ นะความเย็นก็จะมาตัวนี้แกน มันมี2จังหวะตัวนี้ก็มีเรียกมี ตัวล็อก
อ๋อ
ลูกปืน
ผมก็ใส่น้ำมันไว้เนาะ
ตัวนี้มันก็จะไม่มี
อ๋อ
ตัวนี้ไม่มีอีกรุ่นหนึ่งจะไม่มีตัวล็อกมันจะราคาก็จะต่างกันนะครับ โอเคนะครับมีกันแค่นี้หมดไป999 บาท
หมดนี่900เหรอ
นี่900 กว่าบาททุกท่านแค่นี้
โอ้ซื้ออะไรมาเนี่ย
อะไรพัดลมนะครับ
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนงดอนเมืองบุญหลงมาแล้วและ008ท่านแปร008นะครับสวัสดีครับ